สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณอยู่กับช่องของ Woody ดีแต่เที่ยว เย้ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะวอดอก็ไม่กล้าพูดเสียงดังมากนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงวอดอดีนะคะ เพราะว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมาโดน neighbor ข้างล่างนะคะ ขึ้นมาด่านะคะว่าวอดอเสียงดังเกินไปนะคะ ก็เลยแบบขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ ถ้าเสียงมันเบาไปบอกด้วยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้วูดดี้ก็จะขอมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เรื่องถ้าหากเพื่อนๆมาอเมริกาแล้ว ควรจะเริ่มทำเอกสารเหล่านี้ มีเอกสารเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนที่เอกสารใด ๆ มันจะหมดอายุนะคะ วันนี้วูดดี้จะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆที่หลงเข้ามาในช่องของ Woody ดีแต่เที่ยวเนี่ยนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้เขาก่อนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ ในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆเมื่อมาถึงอเมริกาแล้วนะคะ อันนี้อันดับแรกที่อยู่เนี่ยที่วูดดี้เคยพูดไปเป็นเรื่องการทำ สัญญาเช่าบ้านนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในคลิปที่วูดดี้เคยพูดไปแล้วนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มานะคะเสื่อผืนหมอนใบและยังไม่มีที่อยู่ที่อาศัยนะคะวูดดี้ขอแนะนำไปแชร์ room แชร์ห้องกับ คนไทยนะคะในเมืองต่างๆนะคะตาม Facebook Page อะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้นะคะ เช่นคนไทยในนิวยอร์กคนไทยในชิคาโกนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็หาที่อยู่ในนั้นได้ในราคาที่ไม่เกิน 300-500 เหรียญนะคะสำหรับมาตั้งต้นในอเมริกาเนี่ยวูดดี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะคะ ถ้าหากแชร์ห้องแชร์ ทุกอย่างได้กับ roommate นะคะเพื่อนๆจะสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เปิดบัญชีธนาคารค่ะ ที่วูดดี้มาคุยเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ว่ามีคนที่เป็นโรบินฮูดหรือวีซ่าขาดไม่กล้าไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะวูดดี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆไปเปิดบัญชีธนาคารค่ะ บัญชีธนาคารนะคะสำหรับผู้ที่มาใหม่เป็นนักเรียนเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ธนาคารท้องถิ่นเนี่ยเขาเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารได้นะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้บัตรเดบิตมา การได้บัตรเดบิตมาเนี่ยเราสามารถไปทำการจับจ่ายใช้สอยในอเมริกาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของออนไลน์นะคะ เพื่อที่เรา สำหรับคนที่ไม่มีรถนะคะ ซื้อของออนไลน์ให้ส่งมาที่บ้านเราก็จะเป็นการสะดวกมากนะคะ หรือว่าเราไปซื้อของที่ตลาดนะคะ เราใช้แค่บัตรเดบิตแล้วเราก็จบนะคะไม่ต้องไปกดเงินเพื่อที่จะไปซื้อของใดๆนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้บัตรเดบิตกับบัตรเครดิต ทำการรูดการ์ดตลอดนะน้อยที่จะเจอคนใช้เงินสดนะคะ แล้วก็การพกบัตรมันจะปลอดภัยมากกว่าพกเงินสดนะคะ ซึ่งเราก็เห็นนะคะตามข่าวว่าช่วงนี้มีการปล้นกันเยอะมากนะคะ ดังนั้นถือแค่บัตรเดบิตไปเนี่ยยังไงซะมันก็ยังปลอดภัยกว่านะคะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่วูดดี้อยากจะบอกเกี่ยวกับธนาคารก็คือธนาคารทุกธนาคารมันจะมี statement ถูกไหม การมี statement ก็จะบ่งบอกว่าเราเป็นใครอาศัยอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราจะต้องใช้เอกสารสำคัญยืนยันตัวตนเนี่ย บัญชีธนาคาร statement เนี่ยมันจะเป็นเอกสารสำคัญอีกหนึ่งเอกสารนะคะสำหรับคนที่กำลังจะมาตั้งตัวในอเมริกานะคะต้องมีบัญชีธนาคารค่ะ Social Security ค่ะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำได้นะคะSocial Security นี้เป็นเลขประกันสังคมของคนอเมริกานะคะที่เลขให้เราเนี่ยมาเสียภาษีทำงานเสียภาษีได้นะคะทุกคนจะมีหนึ่งเลขเท่านั้นนะคะก็ถ้าใครมีโอกาสทำได้ก็ขอให้ไปทำส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักเรียนชาวต่างชาตินะคะก็ถ้ามาวีซ่านักเรียนแล้วก็เรียน business เนี่ยสามารถทำโซเชียลได้นะคะเขาจะมีเงื่อนไขของเขานะคะหรือว่ามา work and travel internship นะคะ au pair อะไรเงี้ยนะคะก็ทำได้แต่ส่วนคนที่เป็นโรบินฮูดแล้วหรือมาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วต้องอยู่นานอะไรเงี้ยนะคะมีเหตุจำเป็นถ้าอยากจะทำเลขโซเชียลเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วต้องมีTIN number นะคะซึ่งจะมาทำงานเสีย tax ได้นะคะคือการทำงานเสีย tax มีเลขโซเชียลเนี่ยนะคะจะทำให้เราเหมือนเป็นแบบใบเบิกทางเล็กๆนะคะว่าเราอะสามารถทำงานเสียภาษีให้เขาได้นะคะดังนั้นก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆตระหนักว่าถ้าเรามี TIN number หรือ SSN Social Security Card Number เนี่ยมันก็จะกลุยทางให้เราหางานได้ต่อไปในอนาคตนะคะอย่างเช่นในชิคาโกกับนิวยอร์กเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่ร้านอาหารเนี่ยเขาต้องการคนเสิร์ฟที่มีเลขโซเชียลหรือมี TIN number สามารถที่จะไป run แบบออกมาเป็น paycheck เสียภาษีได้นะฮะอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆมองเห็นคุณค่าของโซเชียลนะคะแล้วเลขนี้มันก็จะสามารถไป run credit check ไป run background check นะคะดูว่าเราเป็นคนอย่างไรเรามาอย่างไรนะคะเลขนี้สำคัญมากนะคะจะบ่งบอกว่าเราเป็นใครเป็นตัวตนอะไรยังไงในอเมริกานะคะเลขโซเชียลเนี่ยตอนที่ Woody ได้มาจาก Work and Travel Woody รู้สึกแบบมันเป็นบันไดขั้นแรกที่จะเดินต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะคะพอเราได้เลขโซเชียลแล้วนะคะเราก็ต้องเอาเลขโซเชียลนั้นอะมาทำบัตรประชาชนค่ะการทำ ID ของ Woody เนี่ย Woody คิดว่ามันสำคัญมากนะครับเพราะว่าในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะเรียกหา ID นะคะเขาบางทีใช้พาสปอร์ตก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ ID เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราวีซ่าเราขาดแล้วแล้วเรามี ID โชว์ว่าเราเป็นตัวตนเราเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็จะไม่คิดว่าเราอ่ะเป็นแบบเป็นผู้ที่อยู่ขาดแล้วหรือว่าเป็นโรบินฮูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นการมี ID มันก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางนะคะไม่ว่าเราจะทำธุรกรรมใดๆนะคะเขาจะขอ ID กับเลขโซเชียลนะคะบางคนงงสงสัยว่าเฮ้ยเป็นชาวต่างชาติทำบัตรประชาชนในอเมริกาได้หรอได้ค่ะคือ บัตรประชาชนของที่เนี่ยนะคะ หรือว่าเรียกว่า ID card นะคะ ก่อนที่วีซ่าของเราจะหมดนะคะ เราควรไปทำค่ะ ถ้าหากเรามีโซเชียลแล้ว เรามี I-20 เช่นมาเป็นนักเรียนเรามี I-20 เราก็สามารถไปทำ ID card ได้ อย่างตอน Woody มาเป็น Work and Travel Woody ก็เอา DS 2019 เอาโซเชียลที่เราเพิ่งได้มา แล้วก็บัตรเดบิตนะคะ ไปสมัครคนที่มาเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยก็คงจะทำไม่ได้ ต้องรอเปลี่ยนสถานะไปนะคะถ้าเราสามารถจะขับรถได้นะคะ ขับรถในอเมริกาถือว่า เป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่ได้อยู่เมืองใหญ่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ย รถเมล์รถไฟมันไม่สะดวกเลยนะคะ และแต่ละคนน่ะถ้าเขาอยู่นอกเมืองกันเขาก็จะขับรถกันนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยใบขับขี่เขาใช้เนี่ยเหมือนบัตรประชาชน ถ้าเราขับรถได้นะคะ มันก็จะมีทางเลือกในการทำงานอีกเยอะนะคะ อย่างเช่นบางคนก็เอาไปวิ่ง Delivery นะคะ หรือว่าไปทำฟรีแลนซ์ที่เราใช้รับส่งของโดยใช้รถอะไรอย่างเงี้ยของเรานะคะ มันก็จะอำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการหางานได้นะคะส่วนใครที่วีซ่าขาดแล้วนะคะ มันก็จะมีบางรัฐนะคะที่เขาอนุญาตให้โรบินฮูดเนี่ยทำใบขับขี่ได้นะคะ เช่นอิลลินอยส์แคลิฟอร์เนีย นิวยอร์กนะคะ มันก็มีอีกหลาย ๆ รัฐนะคะที่เขายังให้โรบินฮูดได้นะคะ เดี๋ยววูดดี้ว่าจะมาคุยกันนะคะ พอเราได้บัตรใบขับขี่มาแล้ว หรือว่าได้ ID มาแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องรีบทำก็คือบัตรเครดิตค่ะ การมีบัตรเครดิตในอเมริกานะคะ ถือว่า เป็นอะไรที่สำคัญและเป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะมาตั้งรกรากหรือว่ามาอย่างฐานในอเมริกานะคะเพื่ออนาคตของเรานะคะ การมีบัตรเครดิตเนี่ยนะคะมันจะทำให้ชีวิตของเราในภายภาคหน้าเนี่ยมันสะดวกในการที่เราจะทำธุรกรรม อย่างเช่นการมาเช่าบ้านเขาก็จะ run เครดิต ถ้าเรามี credit score ที่สูง มันก็สามารถที่จะได้รับการ approve หรือว่าเขาให้เราเช่าบ้านผ่านได้นะคะ หรือว่าไป approve loan ซื้อรถนะคะ หรือว่าไปซื้อบ้านในอนาคตก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะอาจจะกู้มาทำธุรกิจอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าหากเราเป็นคนที่มีเครดิตดีเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีตามเครดิตไปด้วยนะฮะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าทำยังไงก็ได้ให้มีบัตรเครดิตให้ได้ในอเมริกานะคะสำหรับ Woody เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเครดิตเลยนะคะ ตอนที่ Woody คิดจะทำบัตรเครดิตนะคะ ตอนนั้นเป็นโรบินฮูดแล้วนะคะ แต่ Woody มี ID แล้วก็มีเลขโซเชียลนะคะ Woody ไปที่ธนาคาร Wells Fargo เพื่อที่จะให้เขาอะออกบัตรเครดิตให้ แต่บัตรเครดิตนี้เขาเรียกว่า Secure Credit Card ก็คือเราอะต้องจ่ายเงินล่วงหน้าไป เพื่อให้เขาอะให้บัตรที่เป็นวงเงินมาตามที่เงินเราจ่ายไป คือ Woody จ่ายไป 300 เขาก็ให้บัตรเครดิต 300 ที่เป็นวงเงิน 300 เหรียญให้เรารูดใช้เพื่อที่จะสร้างเครดิตมานะคะ แล้วประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยมันก็จะมีinvitation หรือว่าจดหมายให้เราอะไปสมัครบัตรเครดิตในเจ้าต่างๆนะคะ เขาก็จะมีChase ส่งมาให้ Freedom อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าDiscover นะคะเขาจะส่งมาให้เรา สมัครบัตรเครดิต อันนี้เรียกว่า insecure credit card นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องมีการวางเงินล่วงหน้าแล้ว คือเขาให้บัตรเรามาใช้แล้วเราก็เป็นคนมีเครดิตแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยฉันจะส่งเงินคืนให้เธอนะทุกเดือน ฉันจะปิดยอดได้ทุกเดือนนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือเครดิตเนี่ยสำคัญมากขอให้เพื่อนๆต้องมีเอาไว้นะคะ และยิ่งวงเงินมันสูงมากก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในอนาคตในการทำ ธุรกรรมทางการเงินนะคะ เช่นการกู้เพื่อทำธุรกิจหรือว่ากู้เพื่อซื้อบ้านซื้อรถ ในอนาคตนะคะ อย่าง Woody เครดิตดีมาตลอดนะคะตอนกู้ซื้อรถนะคะก็ผ่านฉลุยแล้วก็เราก็ได้ดอกเบี้ยที่มันถูกนะคะหรือว่าเวลาเราไปทำอะไรเรามี background check เนี่ยเขาก็จะเอาลิงก์กับ Social Security ID ของเราแล้วก็ credit report ของเรานะ วันนี้ก็จะมาขอสรุปนะคะ ทุกอย่างนะคะว่าเพื่อนๆควรจะมีอะไรนะคะพอมาถึงอเมริกาแล้วคือ 1. บัญชีธนาคารนะคะเพื่อที่จะทำธุรกรรมออนไลน์ หรือว่าจับจ่ายใช้ของทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เป็น statement ให้เรายืนยันตัวตนของเราภายในภาคหน้านะคะ อันดับ 2 ก็คือเลข Social Security นะคะสำหรับคนที่มีคุณสมบัติและสามารถที่จะขอได้ขอให้เพื่อนๆรีบขอนะคะ อันดับ 3 ก็คือเพื่อนๆต้องมี ID นะคะหรือว่า บัตรประชาชนของคนที่นี่นะคะถ้าเราสามารถขอได้นะคะสถานะเรายังไม่ขาดเท่านั้นนะคะเขาถึงจะทำให้ได้ หรือไปทำใบขับขี่นะคะเพื่อให้เราได้ขับรถได้นะครับเป็นแขนเป็นขาให้เราต่อไปในอนาคตถ้าเราขับรถได้นะคะต่อไปก็คือเพื่อนๆจะต้องทำเครดิตให้ได้นะครับต้องมีบัตรเครดิตให้ได้เพื่อที่เราจะ สร้างเครดิตของเราต้องสร้างฐานของเราในอเมริกาให้มั่นคงนะคะก็ขอฝากเอาไว้นะคะแล้วก็หวังว่าชีวิตใหม่ในอเมริกาของเพื่อนๆนะคะจะดำเนินได้ไปได้อย่างตามความฝันของคนทุกคนนะคะยังไงเสียก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟัง เรื่องราวของ Woody จนจบนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Woody เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Woody ด้วยนะคะ Woody ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตในอเมริกามาคุยกับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย